เตือนแล้วนะซื้อรถมือสองเช็คให้ดีก่อนถ้าไปเจอคนขายรีวิวไม่ตรงปกอย่าซื้อถ้าไม่มั่นใจอย่าเพิ่งซื้อและซื้อแล้วต้องลองให้ดีหรือเอาไปให้อู่ตรวจสอบทุกครั้งรวมถึงการโอนรถต้องโอนได้ต้องมีเล่มทะเบียนทุกอย่างต้องรีวิวให้ตรงรายละเอียดทุกอย่างนะครับดูให้ครบนะทั้งท่อไอเสียเซ็นเซอร์นะครับรายละเอียดทุกอย่างคิ้วตรงนี้แพงมากโดยเฉพาะรถยุโรปแต่ละรุ่นนะดูโครงสร้างดูรายละเอียดให้ครบนะครับโลโก้หลุดหรือเปล่า ของพวกนี้ราคาไม่ถูกนะถ้ามีปัญหาถ้าเสียหายขึ้นมาใครรับผิดชอบใครช่วยรถที่สมบูรณ์ดูไม่ยากนี่สังเกตทุกอย่างเลยนะดูไฟทุกอย่างต้องติดครบไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรกไฟถอยติดต้องครบทุกอย่างคิ้วทุกจุดเลยนะครับผมย้ำแล้วว่ารายละเอียดของรถยุโรปมีมากกว่ารถญี่ปุ่นแน่นอนไม่ใช่ของถูกนะครับเวลาเสียหายขึ้นมารุ่นนี้เป็นตัว minor change แล้วนี่ดูมีแอร์หลังด้วยนะครับโอ้โหถ้าไม่สวยจริงนะไม่เอาเข้ามาแน่ด้านขวานะครับได้ทั้งเบาะไฟฟ้ามี memory 3จุดแต่ดูด้านคนนั่ง เป็นเบาะธรรมดา book service มีให้ครบแอร์แบ็กมีให้พร้อมรุ่นนี้ได้แอร์แบ็กแค่4ลูกเท่านั้นนะครับเป็นตัวใหม่ minor change แล้วแต่โครงสร้างดูนะครับเดิมทุกจุดเลยนะการันตีว่าเดิมทั้งหมดเลยนี่รายละเอียดดีมากภาษีไม่ขาดนะครับดูแผงประตู รายละเอียดต้องดีนะรถทุกอย่างเลยนะครับถ้าไม่สวยจริงอย่าซื้ออย่ารีบตัดสินใจดูไฟเลี้ยวที่แก้มล้อแม็กยางเปลี่ยนให้ใหม่นี่ตรงนี้สังเกตให้ดีสำคัญมากเม็ดอาร์คข้างรวมไปถึงน็อตฝากระโปรงอย่าให้มีไขหรือขยับเด็ดขาดนะแผ่นเพจอยู่ครบปั๊ม VOLVO อยู่ครบน็อตไม่มีไขไม่มีขยับแม้แต่จุดเดียวนะนี่ดูให้ครบนะคานหน้านะสติกเกอร์มกทุกอย่างต้องอยู่ครบเดิมๆทั้งซ้ายทั้งขวาเดิมหมดนะซุ้มโช้คซ้ายขวาเดิม น็อตไม่ไขไม่มีขยับสติกเกอร์อยู่ครบแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานแน่นอนรายละเอียดทุกอย่างต้องดีไม่พอเครื่องยนต์ต้องสตาร์ทติดเครื่องต้องไม่หลวมน้ำไม่ดันควันต้องไม่ไหลความร้อนต้องไม่มีรถมีความร้อนอย่าซื้อเด็ดขาดอันตรายเสียเงินอีกเยอะดูไฟหน้าติดครบหมดนี่คิ้ว ทุกอย่างนะครับต้องสมบูรณ์มากนะรถไม่สมบูรณ์อย่าซื้อคันนี้ได้เป็นรุ่นใหม่แล้วเครื่องยนต์5สูบ 2,500 ซีซีโคตรแรงและบอกเลยว่าประหยัดจริงๆได้เทอร์โบแปรผันที่ทั้งแรงทั้งประหยัดขับสนุก เช็ครายละเอียดให้ครบทั้งหมดนะครับสตาร์ทแล้วไม่พอนะครับดูไฟว่าโชว์ไหมลองขับให้เยอะๆแอร์เย็นหรือเปล่าระบบพวงมาลัย multifunction ใช้งานได้ไหมนี่ไฟทุกอย่างนะครับต้องสมบูรณ์ต้องติดให้ครบระบบเกียร์สำคัญมากนี่ดูรายละเอียดทุกอย่างเลยนะถ้าไม่ดีจริงอย่าซื้อรถมือ2เด็ดขาดสำหรับ VOLVO คันนี้เป็นปี 2005 แล้วเป็นรุ่นใหม่ที่ Minor Change ทั้งคันแล้วนะครับได้ทั้งเบาะไฟฟ้าคนขับด้านนี้ไม่ใช่ไฟฟ้านะเป็นปรับมือรถรุ่นใหม่ save cost ทุกอย่างเช็คก่อนซื้อทุกครั้งนะครับดูรายละเอียดนะว่ารถสวยจริงไหมสมบูรณ์จริงหรือเปล่าแม็กเป็นยังไงยางใหม่หรือเปล่าอันนี้ยางเก่าแต่ผมเปลี่ยนให้ใหม่ดูรายละเอียดให้ครบนะนี่ทุกอย่างนะครับชัดๆนะที่กระจกนะครับต้องมียี่ห้อของรุ่นของยี่ห้อรถนะแล้วก็รายละเอียดเรื่องของคิ้วต่างๆรถยุโรปสำคัญมากนะรายละเอียดทุกอย่างต้องดีไม่เนียบไม่เนียนอย่าซื้อเด็ดขาดนี่ดูให้ครบเลยนะครับแผงประตูนะ ทุกอย่างต้องสวยต้องสมบูรณ์นะ ไม่ต้องรีบตัดสินใจและอย่าหาแต่ของถูก ซื้อรถมือสองต่อกันจ้างหากันแต่ราคาถูกๆ ไม่เช็คคุณภาพให้ดี ว่ารถเป็นยังไงพื้นฐานรถดีหรือเปล่า ซื้อไปแล้วซ่อมอีกเท่าไหร่ ตอนนี้นะเข้าใจผิดกันทั้งหมดเลย ซื้อรถมือสองหรือซื้อสินค้ามือสองเช็คสภาพก่อนซื้อเช็ครายละเอียดทุกอย่างรถไม่ดีอย่าซื้อปวดหัวแน่